ครับพระอาจารย์พร้อมไหมครับ ขณะที่กราบนี่ รู้สึกตัวว่า ใช้ได้
เอาโยมจรัญมีอะไรจะ เล่าความรู้สึก
ยัง ยัง ความรู้สึกตัวยังยังไม่ถี่เหมือนคราวก่อนครับยัง ก็คือ ยังยังเผลอ แต่เผลอไปก็รู้ตัวแต่ยังเผลอมากกว่าครั้งก่อนๆก็เลย แต่ก็คิดว่าก็ ก็ปล่อยไป ทีนี้ มาอ่านนั้น ไอ้ที่พระอาจารย์ไอ้ที่ถามว่าไอ้ดูขันธ์ห้า อยากเรียนถามพระอาจารย์ไอ้ ไอ้วิญญาณวิญญาณกับกับนามนี่มัน มัน
ทั้งหมดนั้นเป็นนาม
มันตัวเดียวกันหรือเปล่า รูปเวทนาสัญญาสังขารในวิญญาณ
รูปก็เป็นรูปนอกจากนั้นก็เป็นนาม
ครับ ไอ้ไอ้ตัววิญญาณเนี่ยมัน
ก็เป็นนามเหมือนกันและไม่
วิญญาณ
ไม่ใช่เฉพาะวิญญาณอย่างเดียว
วิวิวิ วิญญาณนี่เป็นส่วนหนึ่งของนามงั้นใช่ไหมครับ
เว้ ไม่ใช่ส่วนหนึ่งแล้ว
เป็น
นามมันมีสี่รูปมีหนึ่ง
ครับ
รวมเป็นห้าขันธ์เนี่ย
ครับ
รูปขันธ์หนึ่งที่เหลือนอกนั้นก็เป็นนามขันธ์ทั้งหมดเลย
เวทนาสัญญาสังขารวิญญาณวิญญาณกับนามขันธ์นี่ตัวเดียวกันหรือเปล่า
ก็เป็นนามธรรมเหมือนกัน
เป็นนามธรรม
ใช่
เป็นเป็นตัวเดียวกับจิตไหมครับ
ก็เป็นตัวเดียวกัน
อ๋อ
มันมีหลายชื่อ จิต มโน มโนวิญญาณธาตุ
ครับมโนวิญญาณ
ความรู้สึกตัวนั่นแหละ
อ๋อ
นามธรรมตัวนี้
อ๋อ
ไม่ต้องไป ใส่ชื่อให้มันหรอกเอาแค่รู้ก็ต่างกับไม่รู้พอแล้ว
คือ คือที่ที่พระอาจารย์บอกเนี่ยดู ดูละครขันธ์ห้า
ก็ละครขันธ์ห้าขันธ์ห้ามันย่อลงแล้วก็เหลือสองรูปกับนาม
ครับ ทีนี้มามา มานึกตัวเอง เราดูในช่องที่ง่ายๆเช่นช่องสามช่องห้าคือรูป รูปก็เวทนาไอ้ไอ้อย่างอื่นท่าน รู้สึกยังดูไม่ค่อยคล่อง รูปเวทนา
ไม่ใช่
สัญญาสังขารวิญญาณพวกช่องอีกสามช่อง
ไปดูยังไงอะดู
ไอ้ที่พระอาจารย์บอกดูละคร
ก็รู้แล้ว
ครับ
แต่ไปดูยังไงอะ
ครับอยากให้พระอาจารย์แนะนำอีกทีครับดูละครขันธ์
เอาอย่างเช่นสัญญาก็ความจำได้หมายรู้
ครับ
จำอะไรอะ รูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสเนี่ยหกอารมณ์หกทวารหกวิญญาณนี่แหละ
อ๋อ สัญญา ครับ
มีไหมล่ะสัญญาจำได้แบบนั้นน่ะ
ได้ครับ คือบางทีรู้แต่ไม่รู้ว่าคือ
ไม่ใช่ให้ไปเรียก
คือช่องนี้
ไม่ได้ให้ไปเรียกชื่อมัน
อ๋อครับ
ให้รู้ว่ามันเป็นนามธรรมเท่านั้นแหละ
อ๋อครับ
แต่เวลาจะแยก แบบอภิธรรมมันต้องแต่ละอย่างแยกออกมา เวทนาก็อย่างหนึ่งสัญญาก็อย่างหนึ่งสังขารก็อย่างหนึ่ง วิญญาณก็อย่างหนึ่ง นั่นคือแยกออกมาแต่เวลาปฏิบัติเอาแค่สองอย่าง
อ๋อ
รูปกับนามเท่านั้นแหละ มันไม่เป็นภาระอะไร ปริยัติที่เรียนมาก็พักเอาไว้ไม่ต้องเอามาใช้ ปฏิบัติก็มีรูปกับนามเท่านั้นแหละ ไม่ต้องไปเรียกชื่อมันไม่ต้องไปบอกมันว่ามันคืออะไร แค่ดูความรู้สึกที่มันรู้มันต่างกันยังไงเท่านั้นแหละ มันจะได้ไม่สงสัยอ่ะ
ครับ
แต่ถ้าไปสงสัยปริยัติ การปฏิบัติมันไม่ไปไหนหรอก มันจะไปคอยหาชื่อมัน คอยไปใส่ชื่อให้มัน
ครับ
ก็ไม่ได้ดูละครหรอก เวลาปฏิบัติน่ะ รู้แต่ความรู้สึกที่มันเกิดขึ้นเท่านั้นแหละไม่ใช่ไปบอกชื่อมัน แต่เวลาเรียนปริยัติมันต้องบอกชื่อเพราะมันแต่ละอย่างมันชื่อคนละอย่างกัน มันก็ไม่ ถ้าเอาปริยัติมาใช้มันปฏิบัติมันไม่ไปไหนหรอกมันจะไปหาชื่อมัน แล้วพอเรียกชื่อไม่ถูกมันก็วนอยู่ในนั้นแหละ พายเรือวนอยู่ในอ่างนั่นแหละไม่ไปต่อ
ครับ
เพราะนั้นปริยัติเรียนเอาไว้เพื่อให้รู้เท่านั้นเอง ไม่ใช่เอามาปฏิบัติมาบอกเขาว่าตัวนี้คืออะไร ใช่ไหมฮะ ให้รู้จักไอ้สภาวะลักษณะเขาเท่านั้นเอง ความรู้สึกแต่ละอย่างไม่เหมือนกัน ใช่ไหม ถ้าไม่นั้นมันจะ ไม่ไปไหนอ่ะมันมันปฏิบัติไม่ไปไหนอ่ะปริยัติมันมันเอามาเทียบเคียงแบบนี้
ถ้าดู ครับ
ไม่ได้บอกให้เอาปริยัติแบบนี้มาเทียบเคียงมาบอกเขา
ครับ
ก็บอกแล้วว่าขันธ์ห้าย่อแล้วก็เหลือรูปกับนาม ไม่ต้องไปเรียกชื่อมัน
ครับหรือตอนดูรูปกับนามดูจะจะง่ายขึ้นพอพอไปนึกไอ้ไอ้ไอ้อีกสามตัวนั่นรู้มันรู้มันจะ ยากเหมือนเหมือนไปมุ่งไปจำ
ใช่เราจะเอาปริยัติ
ครับ
เอามานึกบอกเขา แต่ตัวสภาวะนะเขาไม่มีชื่อหรอก
ครับ
เขาเป็นใบ้ ให้ดูหนังใบ้
หนังใบ ครับ
มันไม่มีชื่อ
ดูเฉยๆดูเฉย
ดูมันเฉยๆเท่านั้นแหละ ให้รู้ว่ามันเป็นรูปธรรมหรือนามธรรมเท่านั้นนะพอแล้วมันจะไม่เป็นภาระอะไร
ๆอืม
ปริยัติอะไรต่างๆก็เรียนมาแล้วพักเอาไว้ไม่ต้องเอามาปฏิบัติไม่ต้องเอามาใช้ เรียนเอาไว้เพื่อให้รู้ว่าเขาสื่อเรื่องเรื่องอะไรเท่านั้นเอง แต่เวลาปฏิบัติไม่ต้องมาบอกเขาหรอก ให้ความรู้สึกเขาบอกเรา ว่าความรู้สึกเกิดขึ้นอย่างเงี้ยเป็นยังไง ใช่ไหม
อืม
เอาตั้งแต่ตื่นนอน ใช่ไหม ตื่นนอนมีอะไรเป็นอารมณ์อย่างเงี้ยมีปวดเมื่อยหิวกระหายหนาวร้อนไหม
ครับ
ให้มันบอกเราบ้างที เราไม่ต้องไปบอกมันหรอก บอกว่าอันนี้ตัวอะไรเรียกอะไรนี่ไม่ต้องบอก มันไม่มีชื่อสภาวะมันเป็นใบ้ แต่ถ้าเราไปบอกมันน่ะ เราไม่ได้ดูหนังใบ้แล้ว เราไปเป็นผู้กำกับการแสดง ไปพากย์มันแล้วตัวนี้ชื่ออะไร
ภาค
เนี่ยก็ไม่ได้ดูละครแล้ว ไม่ได้ดูละครขันธ์ห้าแล้วแต่ไปพากย์ขันธ์ห้า
อืม
ไปกำกับการแสดง แล้วมันจะไปไหนอ่ะมันก็วนอยู่ที่เดิมนั่นแหละมันไม่ไปไหนหรอก ว่าไปแล้วมันก็ไม่ต้องไปบอกอะไรกับมันหรอก มันไม่มีชื่อ มันเป็นใบ้ แต่ที่เรียนปริยัติเนี่ยมันต้องมีชื่อเพราะว่า แต่สภาวะ มันไม่มีชื่อ นะมันเป็นใบ้ ก็ดูหนังใบ้มันจะชื่ออะไรก็เรื่องของมันนะไม่ต้องไปใส่ชื่อให้มัน มันก็จะง่าย ดูมันเฉยๆไม่ต้องไปกำกับการแสดงอะไรก็มันหรอก
ครับตอนตอนแรกก็ดูครับพอ เอาดูละครขันธ์ห้าไปเน้นไอ้ช่อง <laughs> ไอ้ สัญญาสังขารวิญญาณนี่มันดูยังไงเว้ยนึกนะครับครับนี่พอเข้าใจเหมือนเดิมนะท่านนี้ ครับ ดูรูปนามพอครับ <laughs> ครับ
เขาเรียกว่าฟังไม่เข้าใจเอาไปใช้ไม่ถูก
ครับไม่เอาไปใช้ไม่ถูกครับ
ทำยังไงถึงจะฟังเข้าใจนำไปใช้ถูกอ่ะ ลองฟังแล้วก็ไปใช้ใหม่ ไปดูละครขันธ์ห้าละคร มันแสดงยังไงก็รู้มันเฉยๆมันเป็นใบ้อ่ะ ไม่ต้องไปบอกมันว่ามันชื่ออะไรมันไม่มีชื่อ สภาวะมันเป็นใบ้ ถ้ามัวไปบอกมันไปสงสัยก็มันว่ามันชื่ออะไร สภาวะมันก็ไม่เกิดแล้วมันก็ไปไหนแล้วไปคิดแต่ชื่อตัวนั้น แล้วก็สงสัยว่ามันชื่ออะไรอีก พายเรือวนในอ่างนั่นแหละไม่ไปไหนหรอก
ครับ <laughs> พอไปดูนี่เลยเลยเลยรู้สึกจะไปช้ากว่าทุกที
ก็นั่นน่ะสิ
มัวมัวไปอย่างพระอาจารย์บอกนะครับ
ให้ไปดูรูปดูนาม นะ จริงๆก็ให้ไปดูธรรมชาติที่มันแสดง เพราะว่าขันธ์ห้ามันแสดงอยู่ตลอดตั้งแต่ตื่นจนหลับ เมื่อกี้ถามไปแล้วว่าตื่นนอนมีอะไรเป็นอารมณ์ ก็ไม่อยู่เนี่ยตื่นจนหลับอ่ะ ไม่ได้มีอะไรพิเศษหรอก ปวดเมื่อหิวก็หายหนาวร้อนมันมี มันมีชื่อของมันที่ไหนเล่า มันไม่มีชื่อดอกสภาวะไม่มีชื่อ ก็ต้องเวลาพูดเนี่ยมันถึงจะมีชื่อมีบัญญัติ มันต้องแยกแยกให้ออกว่าสภาวะปรมัตถ์ก็อย่างหนึ่ง ที่เป็นบัญญัติก็อย่างหนึ่งนะ ถ้าเราจะคุยกันแบบนี้แบบปรมัตถ์มันจะคุยกันไม่รู้เรื่อง มันต้องคุยแบบบัญญัติสภาวะของมันนะ แล้วบัญญัติตัวเนี้ยมันมีสภาวะรับรอง เรื่องรูปเรื่องนามเรื่องความรู้สึกตัว ใช่ไหม แต่ถ้าเราคุยแบบปรมัตถ์มันจะคุยกันไม่รู้เรื่องเพราะมันเป็นใบ้ เอามาเข้าเรื่องความรู้สึกตัว ตื่นนอนเป็นยังไงอย่างเงี้ย
ตื่นนอนก็ รู้รู้รูปนอนแล้วก็อย่างที่พระอาจารย์บอกคือมันมันปวดตรงโน้น เมื่อคืนตีสองตื่นมา <laughs> มันเจ็บที่ตารู้สึกเอ๊ะตาก็ก็รู้สึกเออมันมันมันทุกข์ก็รู้สึกในใจมันก็ทุกข์ ไปดูที่ตามันปิดครับ
นั่นน่ะมันเป็นอะไร
ครับมัน
ในขันธ์ห้ามันเป็นอะไรอ่ะ
มันมันเป็น รูปรูปเป็นทุกข์แล้วก็ทำให้นามก็รู้สึก
มันเป็นเวทนาทุกขเวทนา
ครับทุกขเวทนา
แล้วเวทนามันเสวยรูป มันไม่ได้รู้ทุกขเวทนามันไม่ได้รู้รูปเป็นทุกข์หรอก มันรู้ว่าเราเป็นทุกข์ แล้วก็หายา
ครับ
ต้องรู้จักตัวจริงของเขาคือ มันเป็นทุกข์เราเป็นทุกข์ ถ้าจะพูดว่าเราเป็นทุกข์กันเนี่ยมันตรงประเด็นของมัน มันไม่มีรูปมีนามหรอก แต่ภาวะตรงนั้นน่ะ มันไม่รู้เป็นรูปเป็นนามหรอก มันรู้โดยความเป็นเรา
ครับ
แต่ถ้าหากว่ารู้ว่ารูปเป็นทุกข์เมื่อไหร่มันจะต่างกับแบบนี้